King Power เข้าใจนักเดินทางโทร หนึ่งหกสามหนึ่ง พี ที ที Global Chemical เป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนเปลี่ยนโลกกันแล้วนะครับเราไปดูคุณโอธรรมศักดิ์ลือภูวพิทักษ์เกษตรกรเที่ยงคืนของเราเขาทำงานในฟาร์มอินทรีย์แบบ hip hip แห่งนี้กันก่อนนะครับ
ช่วงช่วงสายๆบ่ายๆเงี้ยครับก็มาเก็บไข่ครับเพราะว่าบางทีแบบตัวเช้ามาบางตัวยังไม่ไข่ครับก็ปล่อยไว้ก่อน ก็เข้าไปเก็บเลยปีนขึ้นมาเลย นี่น่าจะเก็บไปแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ เก็บไปแล้ว เก็บไปแล้วแมว
เห็นแบบนี้ก็ต้องเชื่อแล้วล่ะครับว่าคุณโอมีความสุขและพอใจกับชีวิตเกษตรกรของเขาในทุกวันนี้จริงๆเอ๊ะแบบนี้แล้วคุณโอจะเคยชวนเพื่อนๆศิลปินให้หันมาปลูกผักกันบ้างไหมครับเนี่ย
ส่วนใหญ่จะมีมาเองครับ คือผมก็ลงไปเรื่อยๆ เขาเห็นเขาก็จะถามมาพวกแก๊งโมโนโทนนี่มาสองคนละ <laughs> มาจริงจังด้วยนะครับ แล้วแล้วก็ เยอะครับ พวกที่เพื่อนที่ทำงานเก่าก็ ติดตามแล้วก็ถามเรื่องอาหารออร์แกนิกเป็นยังไงต่างกันยังไงอย่างเงี้ยครับ เยอะครับ ก็มีเพื่อนใหม่ๆอีกเยอะเลยครับที่สนใจเรื่องเรื่องสุขภาพเรื่องออร์แกนิกเรื่องเพราะผมว่าเรื่องนี้มันสำคัญนะมันคนไม่ค่อยรู้อะเรื่องอันตรายในอาหาร
อู้รู้สึกยังไงบ้างครับที่คนอื่นมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำ
แต่พอเราทำเราก็จะเห็นว่าทำเกษตรอินทรีย์ดีกว่าทำ แบบพึ่งพาตัวเองดีกว่าทำเชิง เชิงแมสนะครับก็ก็พอเราทำปุ๊บคนที่ เคมีตรงกันก็จะ ก็จะมาเข้ามาครับ
คิดว่าอาชีพเกษตรกรได้เปลี่ยนมุมมองความคิดหรือชีวิตของเรายังไงบ้างครับ
ก็ เริ่มต้นผมว่าเปลี่ยนจาก มุมมองความคิดเรื่องคำว่าพอเพียงก่อนเพราะว่า ผมพูดคำว่าพอเพียงผมรักในหลวงผมยังไม่แน่ใจเลยว่าคำว่าพอเพียงคืออะไรเพราะว่า วันที่ผมเริ่มทำผมเหมือนเหมือนเข้าใจว่าอยู่อย่างสมถะคือความพอเพียง ก็ไม่ใช้ชีวิตไม่ออกไปไหนเสื้อผ้ายกให้คนงานแถวนี้หมดเลยไม่มีเสื้อผ้าเหลือเลยจนวันหนึ่งผมไปงานศพเพื่อนที่วัดพระศรีครับงานพระราชทานเพลิงศพนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าแย่มาก คือเป็นแบบว่ากางเกงแมวเสื้อยืดดำๆแล้วก็ ต้องไปยืนหลบๆเขาหน่อยแล้วก็พอเจอเพื่อนก็แอบๆไปทักกับเพื่อน แสดงความเสียใจเขาแล้วก็ กลับมานั่งนึกว่าไม่น่าจะใช่แล้วผมว่าในหลวงไม่เคยบอกให้เราจนนะเขาให้ให้ให้อยู่อย่างพอเพียง ให้ให้เหมาะสมหลังจากนั้นเราก็ต้องกลับมาชั่งน้ำหนักตัวเองตลอดเวลาชั่งน้ำหนักชีวิตนะครับว่า วันนี้เรามากไหมน้อยไหมพอดีหรือยัง
นั่นก็คือความพอเพียงที่คุณโอได้ค้นพบในที่สุดครับ
พอมันอยู่บนความพอดีปุ๊บความสุขเกิดเองคือเราไม่ได้ฝืนอะไรตัวเองเลยเราอยู่อย่างมีความสุขของเราเลย
แล้วมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปอีกบ้างครับ
เรื่องที่สองก็เรื่องสุขภาพที่ที่มันดีขึ้นมาจาก จากอาชีพนี้เพราะว่า ตั้งแต่มาทำผม ไม่ปวดหัว หายไปเลยไม่ไม่รู้ทำไมคือแบบออฟฟิศซินโดรมทั่วผู้คนทั่วไปคงคงเป็นอะเดี๋ยวเดี๋ยวกินพาราบ่อยๆอย่างเงี้ย ก็ไม่ไม่เป็นมาหลายปีแล้ว สามสี่ ปีไม่เคยกินยา โรคหอบที่เคยเป็นมาสิบเอ็ดปีก็ ไม่ไม่ไม่เป็นคือมันเป็นน้อยลงเบาลงเรื่อยๆจนยาที่เคยพ่นทุกวันไม่ไม่ต้องพ่นอีกแล้ว นานๆแบบปีละครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่จะต้องหยิบมันมาพ่น นี่ก็ พอพอถึงจุดนี้เรารู้ว่าอ๋อใช่ละเรามาถูกทางแล้วอาชีพนี้แหละที่เราจะอยู่ไปตลอดเพราะว่ามันมีแต่ดีขึ้นยังไม่มีไม่มีลงเลย
ยินดีกับคุณโอด้วยนะครับ กับชีวิตที่มีความสุขในวันนี้ และนอกจากปลูกผักแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกด้วยใช่ไหมครับ
ปีที่สองครับผมเริ่มเริ่มเปิดเปิดแปลงนาเล็กของผมที่นี่ครับประมาณร้อยตารางเมตรเองครับเล็กๆก็ลงแขกคนเมืองมา มาดำนา ดำนาแล้วก็ เกี่ยวข้าวก็เราดำนาวันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อนะแล้วก็หลังจากดำนาเสร็จก็จุดเทียนชัยถวายพระพรวันพ่อก็เหมือนกันครับก็เกี่ยวข้าวเสร็จก็จุดเทียนชัยถวายพระพรในนาเลย ก็กิจกรรมที่ที่ที่ภูมิใจนะครับ
ที่สุดของความภูมิใจจริงๆครับ ได้จุดเทียนถวายพระพรในนาที่เราปลูกเอง แล้วเครือข่ายเกษตรกรของคุณโอล่ะครับ คืออะไร
แล้วก็อันอื่นก็เราเราสร้างสร้างกลุ่มเครือข่ายขึ้นมากลุ่มชื่อ Hardcore Organic ครับ Heart หัวใจครับ Hardcore Organic ก็จะเป็นกลุ่มที่ คนที่เคยไปเรียนบ้านเจ้าชายผักมาครับ เรียนศูนย์เรียนรู้บ้านเจ้าชายผักผมก็แบบศิษย์เก่าใช่ไหมครับเขาก็ คุณคุณปริ้นเจ้าชายผักเขาก็ชวนไปว่าเออคนที่เคยเรียนกับเขาไปทำอะไรกันบ้างกลับมาทำอะไรกันมาคุยกันปุ๊บก็แล้วอยากจะทำอะไรล่ะอยากทำอะไรต่ออย่างเงี้ยเราก็เหมือนว่าตั้งแต่เรามาทำมาเรารู้ข้อมูลเรื่องเรื่องความปลอดภัยทางด้านอาหารเยอะเราก็อยากจะแชร์พวกเนี้ยออกไปให้คนอื่นบ้างฉะนั้นก็เลยเกิดความคิดว่างั้นเราทำกลุ่มไหมแล้วก็คอยให้ข้อมูลคนที่อยากจะหันมาพึ่งพาตัวเองก็มีข้อมูล
คิดไหมครับว่ากิจกรรมที่เราทำคือการให้กับสังคม
ผมแค่รู้สึกว่าที่ผมทำแล้วผมรู้สึกดีขึ้นเนี่ย ก็อยากจะแบ่งปันให้คนอื่น ก็ ที่ที่บ้านนี้ก็ตั้งไว้เลยว่าใครจะมาก็ยินดีถ้าเราอยู่เราก็จะเดินพาชมถ้าเราไม่อยู่ก็ก็เข้ามาได้อยู่ดีก็มีคนพาชม เนี่ยครับก็มาได้ตลอดนะครับ
มองว่าเราจะได้รับอะไรจากการเป็นผู้ให้แบบนี้ครับ
ผมว่าถ้าเกิดคนทำเยอะๆเราก็ดีขึ้นด้วยนะ ส่วนส่วนตัวผมนะครับเพราะว่า เอ่อง่ายๆดูดูอย่างนี้ก็ได้ครับราคาสินค้าเกษตรอินทรีย์นะครับ ที่มันแพงนะครับอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะว่าต่างคนต่างทำ ก็ต่างคนต่างทำก็ต่างคนต่างหาวัตถุดิบต่างคนต่าง สมมุติจะซื้อมูลสัตว์ซื้อปุ๋ยคอกก็ต้องต่างคนต่างซื้อ ฟางก็ต้องหามายากก็ต้องต่างคนต่างเอามาถ้าเกิดทำกันเยอะๆรวมกันซื้อรวมกันเอามาทุกอย่างต้นทุนถูกลง ก็ราคาสินค้าเกษตรอินทรีย์ก็ถูกลงด้วยถ้าในในใจที่ผมคิดนะถ้าในเมืองคนทำเยอะก็รวมๆกันมาเป็นกลุ่มๆมันก็จะไม่ต้องจ่ายเยอะครับ อย่างเงี้ยครับผมก็คิดว่ามันก็จะดีขึ้นกับเราด้วยกับคนอื่นด้วยราคาสินค้าก็ลงมาได้แตะได้คนทำเยอะปุ๊บมันแพร่หลาย เคมีก็ลดน้อยลงเราก็ไม่ต้องนำเข้าสารเคมีอะไรเงี้ยก็ ก็จะช่วยให้มันดีขึ้นได้เบาๆ
อยากให้ฝากถึงคนรุ่นใหม่ที่สนใจอยากจะเป็นเกษตรกรแต่ยังไม่กล้าหรือไม่มั่นใจหน่อยครับ
ทำเลยครับ เพราะว่า คนรุ่นใหม่นี้เป็นแรงผลักดันขับเคลื่อน ตัวเกษตรอินทรีย์นี่แหละครับสำหรับผมนะครับเพราะว่าการที่ตั้งแต่มาอยู่ ในสังคมเราก็จะเห็นว่าการจะไปเปลี่ยนใครสักคนที่แบบ ไม่ได้ทำแบบนี้อยู่เนี่ยให้มาทำเนี่ยยากมากแล้วก็มันต้องเริ่มจากพวกคนรุ่นใหม่นี่แหละที่จะเป็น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 คีย์แมนที่จะเปลี่ยนได้
ยืนยันว่าเกษตรอินทรีย์อยู่รอดแน่นอนใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดเขามาทำเขาก็จะรู้ว่ามัน ไม่ได้เหมือนเดิมนะไม่ใช่เกษตรกรจนอย่างตอนแรกที่ผมบอกว่ามุมมองแรกผมก็คิดเหมือนทุกคนนั่นแหละทุกคนก็คิดเหมือนผมนั่นแหละเกษตรกรทำงานหนักได้เงินน้อยเหนื่อยมากคราวนี้ถ้าเกิดเราทำให้มันให้มันถูกวิธีเนี่ย มันจะกลับกันเพราะว่า มันจะทำงานไม่ได้เยอะมากมันจะเหนื่อยแค่ช่วงแรกช่วงหลังจะสบายขึ้นแล้วก็ ผลตอบแทนก็โอเคด้วยครับแล้วก็ มันไม่ไม่ต้องไปเครียดขนาดนั้นสุขภาพเราไม่เสีย ชีวิตเราก็ดีขึ้นด้วย
คำถามสุดท้ายคิดว่าคนเปลี่ยนโลกหมายถึงอะไรครับ
ผมคิดว่าคนเปลี่ยนโลก น่าจะเป็นคนที่ มีอิทธิพลอะไรบางอย่างกับ กับความคิดคนได้ครับคือเขาอาจจะลุกขึ้นมาทำอะไรที่ที่ไม่เหมือนใครแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ สิ่งนั้นอาจจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็แรงกระตุ้นแรงผลักดันให้คนอื่นลุกขึ้นมาทำตามเขาแล้วก็ แรงที่มันมากขึ้นจากหลายๆคนอาจจะทำให้มันเปลี่ยนโลกได้ครับ
คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมครับว่าความสุขในชีวิตคนเรานั้นไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลยครับแค่เรามีสิ่งที่จำเป็นกับชีวิตอย่างเพียงพอและเมื่อมีพอก็ให้รู้จักแบ่งปันเกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่นๆในสังคมไม่ใช้ชีวิตเบียดเบียนโลกหรือทำร้ายทำลายธรรมชาติเพียงเท่านี้ความสุขแท้ก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วล่ะครับและก่อนจากกันคุณโอก็มีเพลงที่อยากจะบอกกับคุณผู้ชมทุกคนว่าหากอยากจะทำอะไร อย่าได้หยุดเพียงแค่อยาก แต่ให้ลงมือทำเลย เหมือนกับที่คุณโอได้ทำมาแล้ว และก็ได้พบกับคำตอบของชีวิตในที่สุดนั่นเองนะครับ กลับมาติดตามรายการคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ที่เลือกเพลงนี้เพราะว่าเพลงนี้ ออกมาเมื่อสิบปีที่แล้วนะปีสี่แปดแล้วก็ มันเป็นเพลงที่ที่บอกเราเสมอเลยว่าถ้าคิดอยากจะทำอะไรให้ออกมาทำ อย่าอยู่อย่างอยาก อย่าอยู่อย่างที่อยากอยากอยากทำแต่ไม่ได้ทำอยู่นั่นแหละแล้วก็ต้องออกมาเลยตั้งแต่ตอนที่ทำเพลงนั้นผม คิดอยากจะทำอะไรผมไม่เคยหยุดเลยผมทำเลยทันทีเหมือนกับครั้งที่ทำ เกษตรนี้ก็เหมือนกันครับก็คิดอยู่ไม่ไม่นานเลยแล้วก็พอคิดว่ามันใช่ก็ลุยเลย ทำเลยครับ หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝัน ต้องขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที
ทีนี้พอทำก้อนเห็ดเนี่ย ถามว่ามีปัญหามีแน่นอนนะคะ ส่วนผสมของอาหารเห็ด นะคะ ผสมแล้วฆ่าเชื้อได้ถูกต้องไหม บางทีฆ่าเชื้อไม่หมดเกิด ปัญหาของก้อนเห็ดขึ้นราขายไม่ออก เคยทิ้งมาแล้วค่ะ เป็นพันก้อน
สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ